ใหม่อย่างกับป้ายแดงครับผม Mazda สอง C Crab Pop คันนี้นะครับ ปี ยี่สิบสามจดยี่สิบห้า ไมล์แค่ เก้าพัน นะครับผมถือว่าใหม่มากๆลูกค้านำเข้ามา turn นะใครกำลังหาอยู่ไหมนะครับผมราคาค่าตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน วันนี้ราคาหายไปแล้ว สองแสน กว่าบาทเลยหากใครสนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบเลย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่อง DRD Used Car ทุกท่านด้วยนะครับผมและผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูทุกๆคนครับวันนี้ครับผมอยู่ที่เดิมบริษัทเพชรยนต์สาขาสำนักงานใหญ่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับที่นี่ผมมีรถยนต์มือสองให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่าห้าร้อยคันไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่นะครับรถกระบะรถตู้ เอส ยู วี พี พี วี ผมมีให้เลือกหมดเลยนะครับผมแล้วก็ทางบริษัทเพชรยนต์เราเนี่ยมีบริการสถาบันการเงินไฟแนนซ์เนี่ยมากกว่าสิบสถาบันเรียกได้ว่ารองรับทุกกลุ่มอาชีพของลูกค้าเลยถ้าเกิดอยากออกรถนะครับผมวันนี้เห็นจากในปกคลิปกันไปแล้วนะครับมีตัวทีเด็ดอีกตัวมานำเสนอลูกค้านำเข้ามา turn นะครับบอกเลยว่าใหม่อย่างกับป้ายแดงนะครับอันนี้กับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม C Crab Pop ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบห้า เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ๆของ Mazda สาม อ่า Mazda สอง แล้วนะครับผมคันนี้ใหม่มากนะดูดิใหม่แค่ เก้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับเหมือนไม่ได้ใช้เลยป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทแบบนี้เนี่ยราคาประหยัดไปแล้วกว่า สองแสน บาทเลยทีเดียว สองแสน กว่าบาทเลยนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน นะครับนี่มาดูตัวรถกันนะครับบอดี้สีเทาแลมโบนะเป็นเทาแลมโบที่แบบเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับกึ่มๆอมฟ้าอมน้ำเงินหน่อยถือว่าเป็นสีที่สวยนะครับผมแล้วก็ตัดกับ two-tone กับสีขาวแบบนี้นะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับตัว minor change นะในกระจังหน้าดีไซน์ใหม่จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีกิมมิคสีเหลืองเล็กๆตรงนี้มาพร้อมกับลายกราฟิกแบบนี้เลยนะครับพาดผ่านรอบตัวรถแบบนี้นะครับหน้าถึงหลังแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดไฟหน้าเขาสวยใสไร้รอยนะครับนี่ไม่ขุ่นไม่เหลืองไม่แตกลายงานนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบวงแหวนกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ด้านบนนะฮะฝากระโปรงสวยคมไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยรักยิ้มใดๆนะครับนี่ใหม่ๆเลยนะคันนี้เหมือนออกมาจากโชว์รูมเลยใหม่ เก้าพัน โลนะครับ ราคาดีมากแล้วก็ด้านข้างครับให้ดูกันนี่ ล้อแม็กลายใหม่ครับขอบสิบห้านะครับนี่ แม็กลายใหม่เขาจะเป็นมันไม่ไม่ใช่ล้อแม็กสิมันเขาเรียกเป็นล้อกระทะแต่ว่าเป็นฝาครอบลายใหม่นะครับนี่เห็นไหม ฝาครอบลายสีดำตัดกับสีขาวแบบนี้นะครับยางดันลอปมีมาให้ปียี่สิบสามนะครับขึ้นมาด้านบนกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีขาวนะครับคันนี้เนี่ยได้หลังคาสีขาวมาด้วยเห็นไหมเป็น two-tone การเล่นสีของเขานั่นเองนะครับผมมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ มาดูด้านหลังกันนี่ ไฟท้ายไฟเบรกสวยใสไร้รอยเช่นเดียวกันไม่มีขุ่นเหลืองไม่มีแตกลายงานใดๆนะครับกราฟิกยังเหมือนเดิมชัดเจนนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งใดๆรอบคันเป็นสีดำแล้วก็มีสีเขียวกิมมิคเล็กๆตรงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้กับโดยรอบตัวรถนะครับมาดูกันที่ โครงสร้างกันนะครับรถทุกคันเรารับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะครับนี่ให้ดูเนี่ยรถลูกค้าเอาเข้ามา turn เมื่อเช้านะครับสภาพนี่คือลูกค้าเอาเข้ามาจอดเลยนะครับเนี่ยดูดิของใช้เต็มรถเลยน้ำเนิ้มบิลใบเสร็จอะไรลูกค้าบอกปล่อยไปเลยนะครับเราก็โอเคได้เราจัดการให้นะครับแล้วดูรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเห็นไหมฮะจุด spot เม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดแบบนี้เลยนะครับผมไม่ผ่านการตัดต่อการ ดัดใดๆมาเลยนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับเรามีบริการตรวจรถให้มากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะ เรียกได้ว่ารองรับไม่ใช่สิมีใบ cer การันตีให้ด้วยนะครับลูกค้าไม่ต้องสบายไม่ต้องแบบว่ากังวลใจเลยนะครับ มันไม่มีขยับแน่นอนคันนี้รถเดิมๆดูดิยางนี่คือแบบใหม่มากอะตัวยางเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับ ประตูหลังครับมาดูกันนี่ โครงสร้างด้านหลังนะ ดูดิ อะไรจะใหม่ขนาดนี้ดูดิ spot เม็ดอาร์ครอยตะเข็บต่างๆสวยกริบเดิมเลยนะฮะแล้วก็รอยคีบ robot จากโรงงานแบบนี้นะครับสวยนะคันนี้ ประหยัดไปเยอะมากข้อดีของแบรนด์รองคือมือสองเนี่ยราคามันหล่นไปเยอะมากนะครับผมป้ายแดง หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน วันนี้ราคาเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ประหยัดไปแล้วกว่า สองแสนสองหมื่น กว่าบาทนะ คุ้มเลยนะครับใครเล็งแบบว่า มือสองอยู่นะผมว่าเล่นเป็นแบรนด์รองก็ได้นะถ้าขับใครแบบจะซื้อเงินสดนะเนี่ยดูดิคุ้มมากนะครับ เม็ดอาร์คจุด spot สวยคมคมชัดแบบนี้เลยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าซื้อรถที่แบบลูกค้านำเข้ามา turn นี่ไม่มี VAT ด้วยนะซื้อสด จบราคานี้เลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไม่มี VAT เลยนะครับ อ่ะประตูคนขับกันบ้างนี่เลยมา คันนี้เป็นแบบ keyless นะครับผมกุญแจ keyless กดปุ่มปลดล็อกเข้ารถได้เลยนะฮะนี่โครงสร้างฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เห็นไหม จุด spot เม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดเหมือนเดิมนะครับผมโครงสร้างเดิมสวยนะคะเนี่ยใหม่มากใหม่มากๆนะครับลูกค้าแบบ ขับเป็นนิดเดียวเองอ่ะสงสัยแบบว่าอยากอัปเกรดเป็นรถที่ใหญ่ขึ้นลูกค้าก็เลยนำเข้ามา turn เรานะครับผมเราก็รับมาด้วยนะครับเพราะว่ารถมันใหม่มากจริงๆนะครับเนี่ยได้ใครได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะไปขับต่อได้ยาวๆเลยนะครับอ่ะดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับวัสดุภายในที่เขาให้มาก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับเริ่มมาที่บานประตูก่อนเลยนะวัสดุก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งบานนะครับตรงนี้มีบุหนังสังเคราะห์มาให้นิดนึงนะฮะกระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับนะครับระบบ central lock ปรับเปิดเปลี่ยนองศากระจกมองข้างต่างๆได้จากบริเวณนี้เลยนะครับนี่ในด้านล่างก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ของรกเต็มไปหมดเลยเจ้าของเก่าบอกว่าทิ้งทิ้งหมดเลยนะครับเอามาทิ้งไว้เลยแล้วก็โอเคได้ครับอ่ะมาดูด้านในกันบ้างนะครับนี่ พวงมาลัยเขาก็หุ้มมาให้นะครับใส่ตัวนี้มาให้ลูกค้าก็แถมมากับรถเลยนะครับที่หุ้มพวงมาลัยนะ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมสภาพพวงมาลัยสวยเต็มเลย เก้าพัน โลนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่แล้วก็แอร์เป็นแบบกลมๆทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับระบบ i-stop นะครับระบบ traction control มีให้นะครับด้านขวาตรงนี้นี่เห็นไหมปุ่ม push start มีให้เรียบร้อยแล้วจอกลางแบบตั้งฉากแบบนี้เลยนะครับผมเป็นจอสัมผัสด้วยนะครับ มีกล้องถอยให้ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ แอร์แบบออโต้นะครับ นี่เลยด้านล่างก็มีช่อง ยู เอส บี สอง จุด Power Outlet หนึ่ง จุดนะครับ ผมมีช่องใส่ เอส ดี card ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่กุญแจ สอง ดอกครบคันนะครับ Keyless นะครับ บิลอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมเนี่ยอะไรบ้างไม่รู้เต็มไปหมดเลยลูกค้าเก่าแถมมาให้นะครับผมแล้วก็นี่ เกียร์อัตโนมัตินะครับผมเล่นโหมด manual ได้ด้วยนะนี่เห็นไหมแล้วก็นี่ฮะเบรกมือแบบ manual ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Center Commander คือแบบว่าเวลาเราจะปรับหน้าจอเนาะเราก็สามารถเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องเอื้อมมือไปกดตรงนี้นะเราสามารถจูนจากตรงนี้ได้เลยนะฮะเลือก Navigator เลือกเพลงเลือกอะไรเงี้ยเปิดปรับเปิดเพิ่มเสียงอะไรเงี้ยจากตรงนี้ได้เลยนะจะปรับตรงนี้ก็ได้ หรือจะปรับจากพวงมาลัยก็ได้ถือว่าดีมากๆนะครับผมด้านบนด้านในก็แผงคอนโซลแดชบอร์ดสะอาดสะอ้านเลยนะครับนี่สภาพเรียวๆเลยนะรถเพิ่งเข้ามานะครับผมด้านบนนี่ม่านบังแดดยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะกระจกแต่งหน้ามีให้นะครับ ผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันมีกระจกให้นะครับไฟตรงกลาง มีให้นะครับผมเพดานสวยนะครับผมมีรอยยันมานิดนึงเราลบออกให้ได้นะครับเพดานสวยเต็มนะครับนี่แล้วก็เบาะนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันแล้วนะนี่ เบาะหนังทั้งคันสภาพแน่นตึงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไป เก้าพัน โลนะรถใช้งานไปน้อยมากคุณผู้ชมดูปีกเบาะนะครับเนี่ยดูดิ เนี่ย เบาะคนขับที่ใช้อยู่ทุกวันนะครับสภาพสวยมากนะครับดูดิเต็มมากๆนะครับแล้วก็ดูดิแป้นคันเร่งแป้นเบรกเห็นไหมสวยเต็มนะครับผมมุดดูด้านล่างเห็นไหม เดิมสวยเลยนะครับอ่ะดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับทรงแฮชแบ็กห้าประตูด้านหลังก็จะมีพื้นที่โดยประมาณนี้นะครับข้อข้อด้อยของ Mazda ก็คือเขาจะเล็กนิดนึงนะบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับดูดิเห็นไหมแต่เบาะเต็มเบาะสวยนะแต่ว่าพื้นที่ขาเนี่ยจะเหลือน้อยนิดนึงนะครับผมแนะนำว่าจะเป็นคนแบบคนที่ไม่ได้ตัวสูงมากตัวใหญ่มากจะนั่งสบายมากนะครับผมเบาะปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับอ่ะ ด้านหลังครับมาดูกันนี่ เปิดขึ้นมานะครับ แต่ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเขาเนี่ยก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับวางของได้เยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบสองใบเทิร์นกันขึ้นมาได้สบายๆนะครับผมและที่สำคัญโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับน็อตไม่มีขยับหน้าหลังซ้ายขวาเดิมสนิทสวยๆแบบนี้นะครับบริเวณซีลตรงนี้เห็นไหม ฟิลเลอร์สวยเดิมนะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดนะครับ สองฝั่งเลยนะครับมีถาดบังสัมภาระมาให้นะครับด้านล่างเบาะปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับด้านล่างก็มีพื้นที่โดยประมาณนี้เปิดขึ้นมานะครับผมก็จะมีถาดอุปกรณ์นะครับแม่แรงต่างๆแล้วก็ชุดปะยางครับสภาพเดิมๆไม่เคยใช้เลยฮะแล้วดูดิ ดูดิด้านล่างเห็นไหมอ่างสวยเดิมนะครับซีลสีขาวเปลือกไข่นะครับ เดิมๆสนิทแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ มีไฟมาให้ส่องนะครับอ่ะจะพาไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับตอนนี้มีเสียงแตรรถนะครับ สัญญาณการขโมยรถคันอื่นก็มารบกวนขอเข้าในรถนิดนึงนะครับอ่ะเข้ามาในตัวรถครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย นี่ฮะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แน่นอน แอร์แรงมากขออนุญาตเบาสักครู่นะครับ นี่ดูเลขไมล์ครับ เก้าพันสามร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห นะครับ จะมีน้ำมันแถมให้อยู่อีกประมาณเกือบครึ่งถังนะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับ จอกลางมีให้เห็นไหมฮะ สามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลยเห็นไหมหมุนไปหมุนไปเนี่ยเลือกได้เลย ไม่ต้องเอื้อมมือไปแตะจอนะครับ แล้วก็แอร์ออโต้เนาะ มีกล้องถอยให้เข้าเกียร์ R ปุ๊บเนี่ยมีกล้องถอยให้พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ ประมาณนี้นะ ถือว่าดีเลย แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้ด้วยนะ มีโหมดสปอร์ต เลือกโหมดได้นี่ โหมดสปอร์ตนะครับ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ที่วางแก้ว วางขวดน้ำสองตำแหน่งนะครับ ดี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 โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Mazda สอง คันนี้ผมบอกเลยว่าใหม่มากนะครับ ป้ายแดง หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท วันนี้นะครับผมผ่านไปแค่ไม่กี่ปีเอง คันนี้เป็นปี ยี่สิบสาม จดปี ยี่สิบห้า นะครับ เพิ่งจะจดทะเบียนไปเองนะ ราคาหายไปแล้ว สองแสน กว่าบาทนะครับ วันนี้ราคาเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับหากใครสนใจ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ซี ครับป๊อปคันนี้นะครับผมทะเบียน แปดสี่ศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้นะครับผมสามารถติดต่อครับผมโดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันมาทดลองขับได้นะครับเดี๋ยวเราทำการล้างสปาคาแคร์ให้ใหม่สวยๆกริบๆเลยนะครับผมหากใครสนใจนะเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ผมติดต่อครับผมโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมา ส่งรายละเอียดรถให้ดูนะครับผมแล้วก็ใครมีคำถามเรื่องเรทผ่อนการใช้เอกสารในการออกรถต่างๆนะสามารถติดต่อ contact ก็มาหากันโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมยินดีให้คำปรึกษาเองครับวันนี้ครับขอจบการรีวิวเจ้าคันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยผมมีคลิปมาลงทุกวันเลยนะครับผมมีรถสวยๆมาให้ดูอีกเยอะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ